สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Wheel Wonder วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ Ora Good Cat รุ่นใหม่ล่าสุดรถ EV ดีไซน์น่ารักแต่จัดเต็มทั้งเทคโนโลยีและสมรรถนะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่รวมถึงราคาของรุ่นใหม่นี้จะน่าสนใจขนาดไหน และคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของหรือไม่ เริ่มกันที่เรื่องขององค์การออกแบบภายนอกก่อนเลย Ora Good Cat 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความน่ารักกลมมนที่เป็นซิกเนเจอร์ของรุ่นนี้ แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าแบบปิดเรียบตามสไตล์รถไฟฟ้า พร้อมไฟหน้า LED ทรงกลมคู่ที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้คมชัดและมีเส้น Daytime Running Light แบบวงแหวนรอบไฟช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อวิ่งบนท้องถนน ด้านข้างของตัวรถเส้นสายถูกออกแบบให้ดูโค้งมนไหลลื่นมากขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบเส้นยาวพาดเต็มฝาท้ายดูทันสมัยและให้ความรู้สึกกว้างขึ้น บอกเลยว่าถึงจะยังคงความน่ารัก แต่แอบซ่อนความหรูดูดีไว้อย่างชัดเจน มาต่อกันที่การออกแบบภายในห้องโดยสาร ภายในของ Ora Good Cat 2026 ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่เพื่อเพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เริ่มจากคอนโซลหน้าที่ถูกออกแบบใหม่ให้มีความมินิมอล แต่แฝงด้วยความทันสมัยหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนามาให้เข้าใจภาษาไทยได้ดีขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งสบายรองรับการปรับไฟฟ้าและยังมีระบบระบายอากาศที่เบาะคู่หน้า ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกัน ภายในยังมาพร้อมหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารโปร่งโล่งมากขึ้น แผงประตูและวัสดุตกแต่งใช้โทนสีทูโทนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นทันสมัย ด้านหลังยังคงมีพื้นที่นั่งกว้างพอสำหรับผู้โดยสาร 3 คนพร้อมช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังและพอร์ตชาร์จ USB-C เพื่อความสะดวกสบายของทุกคนในครอบครัว มาดูเรื่องของสมรรถนะการขับขี่กันบ้าง Ora Good Cat 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 150 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 8.5 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถไฟฟ้าในกลุ่มนี้ แบตเตอรี่มีให้เลือก 2 ขนาดได้แก่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยรุ่นใหญ่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 30% ไปถึง 80% ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาที ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงให้เกาะถนนมากขึ้น แต่ยังคงความนุ่มนวลเมื่อต้องวิ่งในเมืองหรือบนถนนขรุขระทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ระบบเบรกเป็นดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 2 ที่สามารถช่วยควบคุมพวงมาลัยและรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ ในด้านราคานั้น Ora Good Cat 2026 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 850,000 บาทสำหรับรุ่นแบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคาจะอยู่ราวๆ 1,50,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะรวมถึงออปชันด้านความปลอดภัยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดรถไฟฟ้าที่การแข่งขันกำลังดุเดือด สรุปเลยนะครับสำหรับ Ora Good Cat 2026 รุ่นใหม่นี้ยังคงเสน่ห์ความน่ารักแต่ถูกเติมเต็มด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้น ภายในสบายออปชันครบสมรรถนะการขับขี่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระยะทางวิ่งไกลและที่สำคัญคือราคายังจับต้องได้ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าดีไซน์น่ารัก ใช้งานง่ายแต่ไม่อยากเสียเงินเกินล้านมากนัก รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างดี นี่ก็คือการรีวิว Ora Good Cat 2026 จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันในอนาคตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ